เพจดังไขกระจ่างแล้ว ชาวเน็ต CF ของแบรนด์เนมใบเตย แท้จริงผิดไหม สำหรับคดี forex-3D ที่มีคนดังเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้หลายๆคนกำลังจับตามองคู่รักคนดังดีเจแมนและใบเตยสุธีวัน forex-3D หลังจากที่มีเอี่ยวเกี่ยวข้องหลายอย่างกับอภิรักษ์ CEO forex-3D รวมถึงความร่ำรวยที่ดูผิดปกติ จนทำหลายๆคนสงสัย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านดีเจแมนและใบเตย เลื่อนนัด DSI ในวันที่ 11-12 ตุลาคม ปี 2565 เป็นวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2565 ค่ะ แต่ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.ที่ผ่านมา นางสาวพัญชยา ธนเศรษฐ์บวรภักดิ์ผู้ซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจแทนของทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าดีเจแมนและใบเตยได้ขอเลื่อนรอบ 2 ในการส่งเอกสารชี้แจงคดี forex-3D โดยตนเป็นเพียงผู้รับมอบอำนาจเท่านั้นสำหรับคำถามต่างๆ ผู้สื่อข่าวจะต้องถามจากทนายในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2565 ที่จะถึงนี้ งานนี้เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex-3D ได้ไขข้อข้องใจแล้วว่าที่ชาวเน็ต CF ของแบรนด์เนมนักร้องลูกทุ่งใบเตยสุธีวันไป แท้จริงผิดไหม โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่ามีคนหลังไมค์มาเยอะมากว่าคนที่ FC ใบเตยไปนี่ผิดไหม ประเด็นแรกเลยอะนะ 1. คุณใบเตยโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว 2. DSI ติดตามเส้นทางการเงินและทรัพย์สินอย่างใกล้ชิด 3. ดูกรณีคุณปราบโดนแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินไปแล้ว แค่ขับรถไปราชบุรียังไม่มีการซื้อขาย ถ้า FC ใบเตยรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ผมมีข้อแนะนำดังนี้ 1. เวลา CF ใช้ Account หลุมใน IG เกิด DSI ดูไลฟ์อยู่ และ IG จริงๆมา FC จะทำให้ DSI ตามตัวง่ายเลย 2. เวลาจ่ายเงินใช้เงินสดเท่านั้น ห้ามโอนเด็ดขาด เพราะ DSI ถ้าเห็นเงินเข้าใน Statement จะมีหมายเรียกไปยังเจ้าของบัญชีที่โอนเงินได้เลย ถ้ามีการสอบสวนขึ้นมา 3. เวลารับของให้ไปรับที่จุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดบันทึก แนะนำพวกพงหญ้าและรับของในเวลากลางคืนจะดีที่สุด ขอให้ทุกท่านสนุกกับการช้อปปิ้งแบบปลอดภัยนะครับ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ